เรียกได้ว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานถึง 107 ปีค่ะสำหรับโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช โรงเรียนเก่าแก่แถวหน้าของจังหวัดนครศรีธรรมราช และเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครูลูกศิษย์รุ่นพี่รุ่นน้องได้มีการจัดงานร่มจันทร์สัญจร ตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งปีนี้ 2568 เป็นการจัดงานครั้งที่ 22 ในคอนเซปต์ MiniY2KReturns โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยคณะศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชรุ่นที่ 81 นำโดยคุณทัศวียากุลวงศ์ภายในงานมีศิษย์เก่าอย่างครูก้อยนัชชาลอยชูศักดิ์ภรรยาของนักร้องชื่อดังเจมส์เรืองศักดิ์มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เพื่อย้อนเวลาไปในยุค Y2K ทางคณะผู้จัดงานได้เชิญนักร้องดูโอชื่อดังลิฟออยมาขึ้นเวทีเพื่อเปิดมินิคอนเสิร์ตสร้างสีสันความสนุกให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานแบบจัดเต็มอีกด้วยค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ของศิษย์เก่ากัลยาณีทุกท่านค่ะกัลยาณีเนี่ยเรามีรุ่นพี่รุ่นน้องที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ
ยินดีครับเราทานขนมจีนร้านพี่กัน พี่ชอบทำขนมจีนเลี้ยงเพื่อนๆเลี้ยงพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
การจัดงานร่มจันทร์สัญจรและร่มจากกัลยาณีเป็นการรวมศิษย์เก่าหลากหลายรุ่นเลยค่ะ
ลองเทสให้ดู
ให้มาเจอกันค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกัลยาณีค่ะ และสำหรับรายได้ต่างๆ ที่เราได้ในงานนี้นะคะ ก็จะไปนำไปสมทบสำหรับกัลยาณี ซึ่งเป็นโรงเรียนอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนค่ะ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้วิธีการเข้าไปหารุ่นพี่แต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็กัลยาณีเนี่ยเขาจะมีความเหนียวแน่นมากๆตรงที่ว่าเขาจะมีความรักกัลยาณีเขาอยากจะมาร่วมงานค่ะแล้วงานตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดกันมาทุกปีหลากหลายปีแล้วค่ะ แต่เมื่อเรา contact ไปหารุ่นพี่ทุกรุ่นก็ตอบรับค่ะ ใช้เวลาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สามารถรวมรุ่นพี่รุ่นน้องได้ถึงเกือบ 500 ท่านเลยค่ะ
ครับคือทาง Perfect Group เราก็ยินดีครับคือจริงๆผมเป็นคนอินกับเรื่องการกตัญญูรู้คุณนะครับการกลับไปตอบแทนนะครับโรงเรียนที่เราศึกษามานะครับและเพื่อนภรรยาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับก็ถ้าเกิด กัลยาณีมีงานแบบนี้นะครับก็บอกทาง Perfect ได้นะครับทางเรายินดีสนับสนุนนะครับคือจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเพราะโอกาสผมปะโอกาสที่ทุกคนแต่ละรุ่นจะมารวมกันเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางทีมจัดงานนะครับที่สามารถรวมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้ถึงปัจจุบันนะครับ
เหมือนได้เห็นบรรยากาศเก่าๆอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้มานะคะ เพราะว่าการที่เรามาเจอกันในวันนี้ค่ะ เหมือนเราได้ย้อนวันวานกลับไปในสมัยที่เราเด็กๆ มาเจอเพื่อนๆที่เรารัก เจอครูบาอาจารย์ที่เราเคยเคารพรักนะคะ เป็นการที่ทำให้เรามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนวันวานกันค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มางานนี้ก็คือรอบหน้าต้องมาค่ะ ก็ JJC เขาปังอยู่แล้วค่ะเขาเป็นระดับประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้งานวันนี้ค่ะ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ทุกงานเนี่ยก็คือเกิดจากสปอนเซอร์ต่างๆ ที่ให้ความสนับสนุนเราด้วยนะคะว่าจะเป็นพี่ภูมิจาก Perfect Group นะคะ หรือพี่เจตนะคะจาก PJB นะคะและครูก้อยจาก
PJB
Baby and Mom นะคะ
ครับสนุกมากครับปกติมาทุกปีอยู่แล้วครับแล้วก็ยินดีที่สนับสนุนนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องของกัลยาณีอยู่แล้วเพราะว่าเรามาด้วยความรักจริงๆครับในส่วนของพี่มาในนามของ PJB Jewelry นะครับเป็นร้านเพชรที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องกัลยาณีเยอะมากๆเหมือนกันเราอยู่กันแบบพี่น้องแล้ววันนี้คือสนุกมากๆครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับตัวก้อยก้อยเป็นศิษย์เก่ากัลยาณีแล้วก็ยังเป็นครูของกัลยาณีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะลาออกปัจจุบันก็อยู่บริษัท Baby and Young นะคะก็เป็นสปอนเซอร์ก็เกือบทุกปีนะคะก็วันนี้ดีใจมากๆเจออาจารย์แล้วก็เจอพี่ๆค่ะเราก็สัญญาว่ารุ่นของเราเราก็จะจัดงานสืบเนื่องแบบนี้ต่อไปค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเจอทั้งอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเราแล้วตัวก้อยก็ยังเป็นครูอยู่ที่นั่นด้วยก็เหมือนกับเจอเพื่อนร่วมงานด้วยเจอคุณครูด้วยเจอพี่ๆด้วย
ค่ะ
ก็พี่ออยกับพี่
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมั้ง
ก็เป็นยุคที่เราเคยชื่นชอบเพลงเขาด้วยกันเนาะก็เป็นธีมที่ว่าเราจัดธีม Y2K ก็คือย้อนอดีตกันนะคะแล้วก็ศิลปินที่เราเลือกมาก็จะเป็นความสนุกในวัยนั้นนะคะ
ก็คงไม่มีเพลงใหม่มาโชว์แน่นอน
ก็เป็นเพลงเก่า
เป็นเพลงเก่าล้วนๆน่าจะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงในค่าย RS ที่เราเคยเรียน ดูแล้วน่าจะ
น่าจะ 90
วัยเดียวกัน
เดียวกัน
วัย 90 เหมือนกัน ครับ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณสื่อมวลชนด้วยแล้วก็ขอบคุณศิษย์กับกัลยาณทุกท่านขอบคุณพี่เล็กพี่ออยด้วยนะคะที่มาสร้างความสนุกในวันนี้ค่ะให้งานของเราสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ